การล่าเสือนั้นไม่ได้เกิดจากการล่าเพื่ออาหารแต่อย่างใด เพราะเสือนั้นไม่ใช่สัตว์จำพวกที่ล่าเพื่อเป็นอาหาร บางครั้งก็ล่าเพื่อความปลอดภัย ล่าเพื่อความสะใจหรือเพิ่มบารมีของพรานหรือผู้ล่า และล่าเพื่อทำเครื่องรางของขลังเพื่อป้องกันตัว หรือล่าเพื่อการค้าจากชิ้นส่วนของมันนั่นเอง สำหรับนายทองคำเศรษฐีคหบดีใหญ่ได้เดินทางมาที่นี่ก็เพื่อจุดประสงค์เดียวกัน พรานเลี่ยมผู้ชำนาญและคุ้นเคยกับป่าแห่งนี้เป็นอย่างดีได้รับมอบหมายภารกิจนี้ด้วยเงินก้อนโตที่ทำให้นายพรานเลี่ยมต้องตาลุกด้วยความโลภ นำทางนายทองคำกับลูกน้องคนสนิท3 คนเข้าไปในป่าลึกนั่น หน้าผากเสือดำ เป็นสิ่งที่นายทองคำนั้นต้องการนำมาประดับบารมีและเป็นเครื่องรางเดินทางเข้ามาลึกจนถึงกลางป่าใกล้แหล่งน้ำจุดที่ต้องการแล้วนายพรานเลี่ยมก็บอกให้ทุกคนหยุดพักที่นี่ส่วนตนนั้นจะหาไม้มาทำนั่งห้างไว้ ลูกน้อง3 คนจัดแจงแบ่งหน้าที่โดยไม่ต้องพูดจากันมากมาย เหล้าวิสกี้ชั้นดีไหลลื่นลงคอคหบดีเศรษฐีใหญ่พร้อมกับแก้มเลิศรสที่ลูกน้องได้จัดเตรียมให้ จากนั้นไม่นาน นั่งห้างสำหรับ5 ชีวิตก็เสร็จเรียบร้อย ด้วยความชำนาญของพรานเลี่ยม แสงจันทร์จ้าสาดส่องจนเห็นรอบหนองน้ำเบื้องหน้าได้โดยไม่ต้องเพ่งมากนัก ลมเย็นๆเสียงนกเสียงสัตว์เจื้อยแจ้ว มันช่วยเพิ่มอรรถรสในการนั่งจิบวิสกี้ของเศรษฐีใหญ่ยิ่งนักกับบรรยากาศบนห้างดังกับรีสอร์ทส่วนตัวสุดสุนทรี แต่มันกลับเป็นค่ำคืนที่น่าเศร้าของอีกหนึ่งชีวิตอย่างบอกไม่ถูก เสียงสัตว์น้อยใหญ่หยอกล้อกันอย่างมีความสุขที่หนองน้ำนั่น เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเป็นปกติทุกวี่ทุกวันทุกเวลา ของสรรพสัตว์ในป่าแห่งนี้ เมฆดำๆเริ่มเคลื่อนตัวเตรียมบดบังความสว่างที่หนองน้ำสัตว์น้อยใหญ่ เดินเลี่ยงหลบลี้หนีห่างจากผู้ที่มาใหม่ คล้ายว่าจะมาบอกกล่าวล่ำลากันสัตว์น้อยใหญ่เฝ้ามองอยู่ห่างๆไม่หนีห่างไกลเหมือนทุกครั้ง ปัง เสียงปืนดังลั่นป่า อย่างแม่นยำราวกับว่าจ่ออยู่ใกล้ๆ ก่อนเมฆดำจะเคลื่อนนำเอาความมืดมิดมาเยือนสรรพสัตว์แตกกระเจิงกระโจนหนีหายด้วยความตื่นตระหนก ร่างดำสนิท ดิ้นกระตุกกระตุกสักครู่ก็นิ่งเงียบไป ภารกิจของพรานเลี่ยมเป็นที่พอใจของเศรษฐีใหญ่ยิ่งนัก หน้าผากเสือดำถูกแล่ออกมาตามกรรมวิธีของพรานเลี่ยม เพื่อให้มีความขลังมากที่สุดเมื่อนำไปปลุกเสกเป็นเครื่องรางต่อไป เนื้อซึ่งพรานและนักล่าทั่วไปมักจะไม่ต้องการ แต่มันก็กลายมาเป็นกับแกล้มอันโอชะของนายทองคำและลูกน้องไปโดยปริยาย การรอคอยด้วยความหิวโหยไร้ซึ่งน้ำนมจากแม่ ทำให้เสือดำตัวน้อยๆสองชีวิต ต้องจบลงอย่างน่าสลดใจ เงินก้อนนั้นมันทำให้พรานเลี่ยมอยู่ได้อย่างสบายโดยไม่ต้องล่าสัตว์ไปอีกหลายเดือน เครื่องรางชิ้นนี้สร้างความภาคภูมิใจให้กับนายทองคำยิ่งนัก เพราะใช่ว่าใครก็สามารถมีไว้ครอบครองได้ง่ายๆ ใครเห็นเป็นต้องชื่นชมยกย่อง หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นายแผนกับนายศิลป์2 ใน 3ลูกน้องคนสนิทของนายทองคำ หายตัวไปจากบ้านพักตั้งแต่เมื่อคืนก่อนจนป่านนี้ยังไม่เจอตัว ที่แปลกก็คือทั้งคู่ไม่เคยไปไหนมาไหนโดยไม่บอกกล่าวเจ้านายเลยสักครั้งไม่ว่าเรื่องอะไรจนไม่สามารถติดต่อได้แบบนี้จนเจ้าหน้าที่มาแจ้งข่าวนั่นแหละทั้งสองได้กลายเป็นศพไปเสียแล้วสภาพที่สยดสยองจนคนที่เห็นต้องเบือนหน้าหนี สภาพเวอะหวะของทั้งสองไม่ต่างกับโดนสัตว์ร้ายกัดกระชากจนไม่มีชิ้นดี ถ้าเป็นฝีมือของคน คนผู้นั้นก็คงมีความแค้นอย่างรุนแรงเป็นแน่ แต่มีคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า เห็นนายแผนกับนายศิลป์ดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันไม่นานก็ทำเสียงร้องขู่กันไปมาเสียงนั้นมันเหมือนกับเสียงร้องของเสือไม่มีผิดเพี้ยน ก่อนจะเข้ากอดรัดฟัดกันไปมาวิ่งไล่กันหายไปก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนสนิทกัน ก่อนจะมารู้ว่ากลายเป็นศพไปซะแล้วการตายของลูกน้องคนสนิทก็ไม่ได้ทำให้นายทองคำสนใจอะไรมากนักเพราะก็ไม่ต่างอะไรไปจากสุนัขที่ตัวเองเลี้ยงไว้เท่านั้น หลังจากนั้นอีกเพียง5 วัน นายนคร ลูกน้องอีกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ถูกนายทองคำยิงตายอยู่ในบ้าน หลังจากที่นายนครทำท่าทางคล้ายกับเสือร้ายกระโจนเข้าใส่นายทองคำหมายจะขย่ำคอ นายทองคำก็ไม่ได้รับความผิดจากอะไรจากการตายของลูกน้องคนนี้ จากอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นกับนายนครและลูกน้องอีกสองคน ก็ไม่ได้สร้างความเคลือบแคลงใจอะไรให้เศรษฐีใหญ่มากนัก ในขณะที่ขับรถหรูพาเมียรักกลับจากงานเลี้ยงบริษัทใหญ่ อยู่ๆคุณนายก็เกิดคลุ้มคลั่งลุกพรวดพราดหมายกัดคอ นายทองคำขณะขับรถอยู่ก็ตกใจ เอามือไม้ปัดป้องพัลวันจนรถนั้นเสียหลักคุณนายเศรษฐีใหญ่โดนอัดเข้ากับเสาไฟฟ้าริมถนนตายคาที่ส่วนนายทองคำนั้นไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย อาจเป็นเพราะหน้าผากเสือสมิงที่เลี่ยมทองอย่างดีคล้องคออยู่นั่นเองแต่อาการที่คุณนายแสดงมันบ่งบอกว่าไม่ต่างจากเสือร้ายเช่นเดียวกันกับนายนคร และลูกน้องอีกสองคนสนิทเลยสักนิด การตายของคุณนายสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับนายทองคำและลูกชายคนเดียวเป็นอย่างมาก แม้นมีทรัพย์สินเงินทองล้นฟ้าก็ไม่สามารถทำให้ใครพ้นจากความตายไปได้แม้แต่คนเดียว งานศพของคุณนายยังไม่ทันได้เผา ลูกชายคนเดียวก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งเช่นเดียวกันกับคุณนาย อาการเดียวกันไม่มีผิดเพี้ยน ตาแดงฉานใบหน้าโกรธเกรี้ยวสุดขีด กระโจนเข้าใส่นายทองคำผู้เป็นบิดา อย่างมุ่งร้ายกลางงานศพของแม่นั่นเองท่ามกลางความตกตะลึงของแขกที่มาร่วมงาน ที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะพบเจอกับเหตุแปลกประหลาดและน่าสะพรึงเช่นนี้ในชีวิต ใบหน้ากับดวงตาที่เห็นอยู่เบื้องหน้าบัดนี้ไม่ใช่ลูกชายของตนเสียแล้ว มือก็กระชากหน้าผากเสือดำเลี่ยมทองโยนทิ้งไปแบบไม่ใยดี รู้ด้วยตัวเองว่าเป็นวิญญาณร้ายของสมิงเสือดำเป็นแน่แท้ ปืนคู่กายถูกชักออกมาหลับหูหลับตายิงไม่นับไปที่ลูกชายคนเดียวของตน โดนลูกหลงกันก็หลายรายจนเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมงาน ต้องจบชีวิต เศรษฐีใหญ่นายทองคำเพื่อความปลอดภัยของบุคคลสำคัญหลายท่านที่มาร่วมงานเครื่องรางหน้าผากเสือดำช่วยปกป้องภัยแก่ผู้ที่ครอบครอง เมื่อไม่อยู่กับตัวก็ต้องตายที่วิญญาณของสมิงดำทำร้ายนายทองคำไม่ได้โดยตรงก็เพราะหน้าผากเสือนั่นได้ผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วได้คุ้มครองไว้ ลูกชายนายทองคำนั้นรอดชีวิตมาได้ เพราะกระสุนไม่โดนจุดสำคัญ หลังจากอ่านไดอารี่ที่นายทองคำบันทึกความภาคภูมิใจของตนเอง เรื่องหน้าผากเสือดำเอาไว้ ลูกชายก็นำเอาหน้าผากเสือดำนั่นไปถอนพุทธคุณออก แล้วนำไปทำพิธีอโหสิกรรมที่ป่าแห่งนั้น จึงพบว่าพรานเลี่ยมเองก็พบจุดจบไม่ต่างไปจากทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าผากเสือดำนี่ จึงได้นำเอาทรัพย์สินบางส่วนของนายทองคำไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณร้ายของเสือดำตนนั้น แล้วก็บริจาคเงินสร้างวัด เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับบิดามารดาของตน เพื่อว่าให้เวรกรรมที่บิดาตนได้สร้างไว้ได้ลดน้อยลงไปบ้าง